สรุปมาให้แล้ว ห้า ซอสของเกาหลี เทียบกับของไทยคืออันไหน ใช้ปรุงอะไร สั้น กระชับ เข้าใจง่ายเพียง หนึ่ง นาที มาเริ่มกันเลย หนึ่ง โคชูจัง ซอสสามัญประจำบ้านของเกาหลี ลักษณะคล้ายพริกแกงบ้านเรา แต่ว่าเนียนและชุ่มฉ่ำกว่าบ้านเรา รสชาติเค็มๆ เผ็ดเล็กน้อย ทำเมนูซุปกิมจิ ผัดกิมจิ บูเดชิเก หรือหม้อไฟเกาหลี หรือจะผสมซอสคลุกไก่ทอดกินก็ได้ สอง ชุนจัง เป็นซอสถั่วดำนะครับ เข้มข้นมาก คนเกาหลีนิยมนำมาทำเมนูสุดฮิต เช่น จาจังเมียน หรือบะหมี่ซอสดำนั่นเอง หรือจะทำผัดพริกไทยดำ ผัดเต้าซี่ก็ได้ สาม คันจัง เป็นซอสถั่วเหลือง ง่ายๆว่าซีอิ๊วเกาหลีนั่นเอง มีด้วยกัน สี่ แบบหลักๆ สามจุดหนึ่ง ชินคันจัง ไว้ปรุงอาหารทั่วๆไป สีเข้ม รสชาติเค็มพอดี เค็มแบบกลมกล่อม ปรุงได้หลากหลายประเภท นิยมทำเมนูผัด สามจุดสอง กุ๊กคันจัง คล้ายซีอิ๊วขาวบ้านเรา ใช้ปรุงน้ำซุป สีจะอ่อนกว่าชินคันจัง แต่ว่าเค็ม จึงต้องนำมาเจือจางโดยการทำเมนูต้ม หรือว่าแกง สามจุดสาม มัดคันจัง คล้ายซอสถั่วเหลืองฝาเขียวบ้านเรานั่นเองครับ เค็มกลางๆ ทำได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าจะต้มผัดแกงทอด หอมอร่อยในพริบตา สามจุดสี่ ยังโชคันจัง เป็นซีอิ๊วชนิดกินสด โดยที่ไม่ต้องผ่านความร้อน เพราะว่ากลิ่นและรสเนี่ยจะเปลี่ยนไป ใช้อาหารพวกยำสด น้ำจิ้ม หรือว่าซอสสลัด นิยมมากก็คือปูดองซีอิ๊วเกาหลีนั่นเอง สี่ ซัมกิลืม หรือน้ำมันงานั่นเอง นิยมเช่นกันนะครับ เพราะว่าช่วยให้อาหารเงางามน่ารับประทาน กลิ่นหอมของน้ำมันงาเนี่ยยังช่วยเพิ่มความอยากอาหารมากขึ้นด้วย ห้า แอคจอด น้ำปลาเกาหลี ไม่นิยมนำมาปรุงอาหารครับ แต่นิยมใช้ในการทำกิมจิ โดยน้ำปลาของเกาหลีเนี่ยจะหมักหรือบ่มตามธรรมชาติโดยไม่มีส่วนผสมอื่นเลยนอกจากปลา และจะมาจากปลาแค่สองชนิดคือปลาแอนโชวีที่จะมีรสเค็มอ่อนๆ และปลากานาลี หรือเรียกว่าปลากระตักจะมีรสเค็มกว่า แล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากกว่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า ประเภทของซอส ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การปรุงอาหารนับว่าเป็นศิลปะ อาจจะแตกต่างจากที่บอกก็ได้ตามการเรียนรู้และฝีมือของแต่ละคนหรือผู้ปรุงอาหารนั่นเองสำหรับใครที่ชอบความรู้เกี่ยวกับอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ